แก๊ง
ใช่นานี้
โอเคขอหัวหน้าแก๊งอยู่ ที่เหลือซ้อนแถวสอง มีบันไดอยู่ด้านหลังสามารถได้ยืนได้นะคะ ขอหลบด้านนี้นิดนึงพี่โอมพี่โอมเข้าเฟรมไหม เด็กๆขอดูเฟรมนิดนึง
มันมีบันไดมันมีบันไดมันมี
บันไดแต่มันไกล
เราลองขึ้นบันได
ไม่งั้นต้อง
เฉียงนี่เหรอ
เข้าไป
ได้ปะ
ไม่เป็นไร
ยืนเลยยืนเลย
มันห่างไปเด้อ
อยู่นี่แล้วกัน
สลับลงมาสลับลงมา
โอเค
ถ้ามองจากข้างหน้ามันจะไม่เห็น
พอดีพี่นุ้ยถ้ามองจากตรงนี้
อ่ะโอเคได้
ยืนอยู่โอ้ยไกลจัด
หนูลองขึ้นบันไดถึงขั้นลูก เลิศมากดีมาก
อ่ะพี่ซีอ่ะโอเค หลุดเฟรมไหม โอเคอ่ะเริ่ม ฝนเชิญค่ะ
เป็นยังไงคะการรวมตัวครั้งนี้มัน
เอาชื่อเรื่องก่อนชื่อเรื่องว่า
High and Low Born to be High ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อะไรนะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นสี่แก๊งครับในเมืองเมืองหนึ่งที่แบบว่าแยกกันปกครองครับผมก็จะมีการแบบการ เชื่อเฉือนกันการยึดพื้นที่การ แย่งอำนาจกันในการปกครองพื้นที่ครับ
แก๊งเรามีดี
แก๊งเรามีใครบ้าง
แก๊งเรามี เอ้ยระหว่างไพศาลระหว่างไพศาลยกมือ มีพี่โอมครับมีพี่โอมแล้วก็ มีปอนครับผมของผมก็จะเป็นแก๊งมูลนิธิ กู้ภัยครับ
ครับ
ชื่อแก๊งว่าสว่างไพศาลครับ จริงๆ
จริงๆจริงๆไม่ได้มุกไม่ได้มุก
พูดจริงๆนะ
ตอนเนี้ย
คือผมพูดจริงๆทำไมไม่มีใครเชื่อผม
ไม่ตอนเราเปิดมาเป็นแก๊งนักเลงแต่พอเป็นแก๊งตลก
ไม่หมายถึงว่าเป็นคือเป็นนักเลงแต่เป็นแต่ละคนก็จะมีเรียกว่า
มีเขตอำนาจในการปกครอง
ใช่เขต
จุดเด่นแก๊งเราคือ
กู้ภัยครับ ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ทำลายผู้อื่นในเวลาเดียวกัน
แล้วถ้าเกิดแบบคุณมาทำร้ายพวกผมเนี่ยคุณจะเก็บพวกผมไปไหม
ก็เก็บไปถ้าสมมติมีใครไม่ไหวก็ขึ้นรถมาเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวค่อยไปส่งคืนที่เขตใช่
ใจได้ว่ะเพ้ง
ใช่ก็เรียกว่าตีกันเองรับผิดชอบกันเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นครับ ใช่
ครับผมชื่อรัฐบำรุงครับผมอ้าวสมาชิกยกมือ
ยกมือค่ะยกมือค่ะ
พี่สมาชิกเราเยอะกว่าเขาอะ
ต้องคนเยอะครับก็ดูสิแก๊งวัดใหญ่เขา
ตัวใหญ่
เราตัวเล็กอะสองคนเท่ากับหนึ่งคนเขา
เราเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพ
แก๊งเราโดดเด่นยังไงครับ
แก๊งเราขี่มอเตอร์ไซค์ครับ หน้าตาครับ หมดยังวะ
วิ่งไววิ่งไว
วิ่งไวครับ
วิ่งไว
แล้วเราทำประโยชน์ยังไงบ้างหรือว่ายังไงเพราะว่าที่เขา
บอกเขามีข้อดีคือ
กู้ภัย
ข้อดีเรา
แก๊งเรา
กู้เงินไปต่อไป
มึงมานี่มามึงมานี่มึงมานี่
ใช่ ปีหน้าแล้วแก๊งนี้ต้องกู้ชีพแล้ว
ปล่อยเงินกู้ปล่อยเงินกู้
ตอนนี้แก๊งชื่อ
วานทะเลครับ
น่ารักเฉยแก๊งนี้
เป็นไง
แก๊งขมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
แก๊งผมมีไม่เยอะครับ มีสองคนครับ ไหนยกมือขึ้น
ทำไมอ่ะ ไม่ สองคนไม่ได้เรียกว่าแก๊งสองคนเรียกว่าเพื่อน
อย่าเรียกว่าแก๊ง
แก๊งครับ
อ่ะ
นับเป็นแก๊งครับผมเพราะว่าพวกผมก็ว่ายน้ำเป็นไงก็พวกนี้เขาว่ายน้ำกันไม่ได้เฮ้ยขอโทษครับล้อเล่นครับล้อเล่นแก๊งผมทำความดีก็เก็บขยะริมทะเลครับ
เอาเหรอ
ใช่ ข้อดีครับเก็บขยะริมทะเล
ถ้าหัวหน้าเป็นแบบนี้ย้ายแก๊งได้ไหม
เฮ้ย ไม่เหลือใครแล้วนะ
ไม่ย้ายแก๊งไม่ได้
ขอโทษ
ไม่แต่เดี๋ยวจะมีสมาชิกเพิ่มเติม
คือผมต้องไปคัดก่อน
ใช่ต้องคัดเพิ่มคัดเพิ่ม
แต่แก๊งเราเก็บขยะริมทะเลจริงใช่ไหม
อันนี้พูดเล่นครับพูดเล่นแก๊งผมดุที่สุดแล้วครับ
นะอะไรที่พี่เชื่อถือได้บ้าง
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่อย่าว่าแต่พี่เชื่อถืออะไรได้เลยพวกผมรู้อะไรกันบ้างดีกว่าตอนเนี้ย ใช่
คร่าวๆประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ
พี่จอแก๊งเราชื่อว่า
วัดใหญ่ครับ
อุ้ยโอ้ย
ก็สมาชิกแก๊งตอนนี้มีที่มาอยู่มีแค่3คนเพราะว่าใหญ่ครับแล้ว
ใครเป็นใครเป็นใครบ้าง
นี่ฮะบาร์โค้ดครับใหญ่จริงวัดแล้ว
จุดอะไรใหญ่
ใจ
ใหญ่
ใจใหญ่มาก
จุดเด่นแก๊งเราคือ
ก็อย่างที่บอกครับใจใหญ่ กล้าไม่มีอะไรแบบกล้าที่จะเสีย พร้อมลุยเสมอ คือผมสั่งให้ทำอะไรทำหมดเลย
เฮ้ย
ถอดเสื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออใจใหญ่จริงว่ะ
ใจใหญ่จริง
เอ้ยงั้น
ใหญ่เท่าหัวหน้าแก๊งครับ
หมายถึงอ๋อ
ไม่กล้าวัด
ก็ประมาณนี้ครับก็เป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นแก๊งที่รวมจากเด็กกำพร้าที่มาอยู่ในวัดแล้วก็ไม่มีที่ไป แล้วก็เราก็จะมีศักดิ์ศรีเด็กวัดอยู่
เนี่ย
น่ากลัวว่ะ
คุณสามแก๊งคุณเห็นไหม
เอาแก๊งผมดูไม่จริงจังเหรอ
อะไรนะ
เรายังอยู่ไหมเพราะเราดูทำความดีคนเดียว
ไม่คือผมก็เรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อาสา เป็นเจ้าหน้าที่อาสาที่แบบว่ามาทำมูลนิธิมาทำกู้ภัยมาทำแบบคอยช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยแต่มันก็มีศักดิ์ศรีของเราเหมือนกันในการที่เอ้ย เขตปกครองเนี่ยเป็นเขตปกครองเรา พวกคุณก็ห้ามมายุ่ง
ข่มไปเลยบอกไปเลย
อะไรนะ
อวดสับอวดว่าข่ม
ข่ม
อ๋อมาบุกก็ระวังไปอยู่ท้ายรถนะครับ
เฮ้ย
เอ้า เอ้ยอะไรจะเอาไงจะเปิดเลยเปล่า
งัดแล้วมันงัดแล้ว
อ่ะสกายข่มหน่อยข่มหน่อย
โอ้ผมวัดกับใครก็ได้แต่ไม่วัดกับแก๊ง
วัดใหญ่
วัดใหญ่อ่ะเขาเป็นเขตอภัยทานเนี่ยไปทำอะไรเขาในวัดไม่ได้ แต่ขอเจอสว่างไพศาลหน่อยอยากซัดคุณทีมัน
เฮ้ยเขาเทคโอเวอร์บริษัทแล้ว
เอาเขาเทคโอเวอร์แล้ว
เทคโอเวอร์แล้ว
โอ้ยขอโทษครับ
คุณทีเราไปจัดการหน่อย
ดีมาก
ได้โปรดเถอะสื่อมวลชน ช่วยฉันด้วย
อ่ะอันนี้นะคะข่มหน่อยสิ
อันนี้เสียงใหญ่โปรเจกต์เสียงใหญ่ผมแก๊งว่าจะอัดแข่ง
ครับก็ ถ้ามีข้าวเหลือมาแบ่งวางท่านนี้ด้วยนะครับ ครับ
อันนี้คือข่มแล้ว
ขอเกาะเขาอยู่ด้วยกันก่อนครับ ตอนนี้เหลือแค่สองคนเดี๋ยวรอมีพรรคพวกมากกว่านี้เดี๋ยวผมแน่นอน
แต่วินนี่เขาจะไปแล้วนะ
วินนี่ข่มนี่ข่มแกงวัดใหญ่
ไอ้วินนี่
หัวหน้ายังเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยโอ้แก๊งผมมันดูไม่น่ากลัวเลยอ่ะโถ่เอ้ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ
อ่ะตอนพี่จอนะคะ
พี่จอพูดปกติก็ได้เพราะว่า
ก็ ครับถ้า
ไม่ต้องข่มไม่ต้องละ
ไม่ต้องข่ม
เจอแก๊งผมก็อาจจะต้องข้ามของแก๊งนั้นนนท์ไปเลยแล้วก็เข้าวัดเลย
นี่ เข้าเมนขึ้นเมนขึ้นเมนเลย
เข้าวัดไปสวดมนต์
อ๋อ
โอ
อ๋อทำความดีทำความดี
้
อ่ะจริงๆเราไม่ต้องถ่ายเราจะได้นะเราไม่ต้องมีแกง
ใช่ผมว่าสนุกแล้วตรงเนี้ยพอแค่นี้เถอะเพราะว่าเอาจริงๆเมื่อกี้แค่ถ่ายรูปรวมกันอะยังไม่ครบเลยเมื่อกี้
เอาสุดท้ายแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องคิวไหม
อะไรนะครับ
ก็มีอยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงครับมีแน่นอนนะฮะมีแน่นอนสกาเลต7คนยังคิวยากเลยอันนี้เท่าไหร่13คน
บวกบวก
13ยังไม่จบด้วย
ใช่
ยังรับสมัคร
ไม่ต้องห่วงครับ
กว่านี้
13 บวกบวก
เพิ่มอยู่
เดี๋ยวมีมากกว่านี้ครับ
13 บวกบวก ไม่ต้องบวกครับมีปัญหาแน่นอน
เพราะฉะนั้นปีหน้าไม่ดู
รอไปก่อน
ยังไม่ได้ดู
ครับ
ปีหน้า
แจ้งให้ทราบ
รอไปก่อน
อาจจะให้ทราบไว้
อาจจะยัง
ไม่คือด้วยความที่ว่าเราทำโปรเจกต์กับทางญี่ปุ่นด้วย IP เป็นของทางญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะใช้หลายขั้นตอนหลาย step มากกว่าเป็นที่เป็น IP ของเราเองอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีความว่าโอเคเราต้องไปส่ง
ครับ
recheck กับทางญี่ปุ่นไปเช็คผ่านคอจากกับทางญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลาระยะเวลามากกว่าในการที่จะเป็น process IP อื่นๆของเราเองอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สนุกเหมือนกันเนาะ
แค่นี้แหละเอาจริงแค่นี้แหละนั่งคุยกันก็พอ
เราเจออีกที2 ปี
ทำไมพูดคำว่าสนุก